สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ และพี่น้องสาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมถึงผู้ที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่าน ในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ผมวัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัย ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน เพื่อช่วยให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา จะได้ฟื้นฟูเสริมสร้างให้เข้มแข็งในความเชื่อ รับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลดีเยี่ยมต่อไป ในวันนี้เราจะเรียนเฝ้าเดี่ยว ในพระธรรมสดุดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อที่ เก้าถึงสิบห้า ซึ่งอยู่ในหัวข้อเรื่อง พระคุณสู่พระพรที่มาถึง ซึ่งมีอยู่สองประการด้วยกัน การที่หนึ่ง บทเพลงแห่งความรุ่งเรือง การที่สอง ความสุขในความบริบูรณ์ ให้เรา มาฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ ข้าพระองค์จะดีดพิณสิบสายสดุดีพระองค์ ผู้ประทานชัยชนะแก่บรรดาพระราชา และผู้ทรงฉวยดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ ให้พ้นจากดาบชั่วร้าย ขอทรงฉวยและช่วยกู้ข้าพระองค์ ให้พ้นจากมือคนต่างชาติ ผู้ซึ่งปากของเขาพูดเท็จ และมือขวาของเขาเป็นมือแห่งการหลอกลวง ขอให้บรรดาบุตรชายของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อพวกเขายังหนุ่มๆอยู่ เป็นเหมือนต้นไม้โตเต็มขนาด และขอให้บรรดาบุตรหญิงของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นเหมือนเสาหัวมุม สลักสลาตามแบบพระราชวัง ขอให้ยุ้งฉางของข้าพระองค์ทั้งหลายเต็ม มีของบรรจุอยู่ทุกอย่าง ขอให้ฝูงแกะของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพิ่มพูนเป็นพันเป็นหมื่นที่ในทุ่งโล่ง ขอให้ฝูงวัวของข้าพระองค์ทั้งหลายมีลูกดก ไม่มีใครพังเข้ามา ไม่มีออกไป และขออย่าให้มีเสียงร้องทุกข์ในถนนหนทางของข้าพระองค์ทั้งหลาย ชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้ก็เป็นสุข ชนชาติซึ่งพระเจ้าของเขา คือพระยาเวห์ก็เป็นสุข
ในสดุดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้ ก็เป็นบทสดุดีที่ต่อจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อที่หนึ่งถึงแปด นั่นก็คือในสดุดีตอนนี้เห็นได้ว่า ดาวิดยังคงต้อง พึ่งพากำลังจากพระเจ้า เป็นประจำ ต่อไปเสมอ เพื่อเผชิญกับสงครามแห่ง การทดลอง และสงครามฝ่ายวิญญาณที่ต้องเผชิญอยู่นั่นเอง ฉะนั้นเราผู้เชื่อทั้งหลาย เมื่อเราติดตาม เดินอยู่ในทางของพระองค์ก็เช่นกัน ฉะนั้นการแสวงหาพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เพื่อความช่วยเหลือจากที่สูง ในฟ้าสวรรค์ นั้น เป็นสิ่งจำเป็นอย่างต่อเนื่องสำหรับทุกคน ในวันนี้เรา จะมาเรียนรู้เฝ้าเดี่ยวในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ข้อเก้าถึงสิบห้า ซึ่งอยู่ในหัวข้อเรื่องพระคุณสู่พระพรที่มาถึง ซึ่งมีสองประการด้วยกัน ประการแรก ก็คือบทเพลงแห่งความรุ่งเรือง ประการที่สองความสุขในความบริบูรณ์ ให้เรามาดูในประการแรก ในข้อที่เก้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ ข้าพระองค์จะดีดพิณสิบสายถวายแด่พระองค์ ในบริบทนี้ เป็นเพลงบทใหม่กับพิณสิบสาย ซึ่งเป็นการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าของผู้ชอบธรรม ด้วยบทเพลงแห่งความชื่นชมยินดีจากพิณสิบสายเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ทรงสมควร ที่คนชอบธรรมจะสรรเสริญพระองค์ พร้อมเสียงโห่ร้องยินดีเป็นการย้ำถึงคำสรรเสริญพระเจ้าของดาวิด เพราะดาวิดก็เป็นนักเล่นพิณ ฝีมือดีคนหนึ่ง มีปรากฏในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อสิบห้าถึงยี่สิบห้า และได้สั่งให้ใช้ดนตรีในพระวิหารด้วย เช่นกันซึ่งปรากฏในหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบห้า และในข้อที่สิบ นั่นก็คือ ผู้ประทานชัยแก่พระราชาผู้ทรงช่วยดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ให้รอด ในบทนี้เล็งถึงความเมตตาโปรดปรานของพระองค์ทรงประทานชัยชนะแก่กษัตริย์ดาวิดผู้รับใช้ที่รักพระองค์ ให้รอดพ้น ปลอดภัยจากภัยอันตรายมากหลายนั่นเอง และในข้อต่อมาข้อที่สิบเอ็ด ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากดาบทมิฬ และขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากมือคนต่างด้าวผู้ซึ่งปากของเขาพูดเท็จ และซึ่งมือขวาของเขาเป็นมือขวาแห่งความมุสา นั่นก็คือเป็นคำอธิษฐานของดาวิด คือขอทรงช่วยให้รอด พ้นจากความจากคมดาบ ของพวกต่างชาติ และคำพูดที่ชั่วร้าย กับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ก็คือผิดบาปเจ้าเล่ห์นั่นเอง ฉะนั้น นั่นคือไม่มีอะไรยับยั้งคนชั่ว เหล่านี้จากการทำบาปได้ แต่พระเจ้า จะทรง ลงโทษคนเหล่านั้น นั่นเอง ในข้อที่สิบสองนั่นก็คือ ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ซึ่งบรรดาบุตรชายของข้าพเจ้าเมื่อเขายังหนุ่มๆอยู่เป็น เหมือนต้นไม้โตเต็มขนาดซึ่งบรรดาบุตรหญิงของข้าพเจ้า ก็ เป็นเหมือน เสาหัวมุมสลักออกมาตามแบบพระราชวัง ในบริบทนี้ก็คือขอให้พวกเขา ก็คือคนชอบธรรม เจริญเติบโตอย่างเข้มแข็ง ก็คือเติบโตงอกงามยิ่งขึ้น ชื่นชมยินดีอยู่ในทางของความชอบธรรมของพระเจ้า แล้วก็ตั้งมั่นหนักแน่นไม่หวั่นไหว แต่ มีอายุยืนยาวนั่นเอง ให้เรามาดูในประการที่สอง ก็คือความสุขท่ามกลางความบริบูรณ์ ซึ่งปรากฏในข้อสิบสามถึงสิบห้า ในข้อที่สิบสาม ซึ่งยุ้งฉางของข้าพเจ้าทั้งหลายเต็ม มีของบรรจุอยู่ทุกอย่างซึ่งแกะของข้าพเจ้าทั้งหลายมีลูก ตั้งพันตั้งหมื่นที่ในทุ่งของข้าพเจ้า นั่นก็คือได้กล่าวถึง พืชพันธุ์ธัญญาหาร บริบูรณ์ เต็มเปี่ยมยุ้งฉาง ฝูงแกะ ทวีขึ้นมากมายเต็มท้องทุ่ง ซึ่งในพระธรรม สุภาษิตบทที่สามข้อที่สิบ ได้กล่าวว่าแล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดม และบ่อเก็บของเจ้าจะเต็มล้นด้วยเหล้าองุ่น นั่นก็คือเต็มล้นเต็มบริบูรณ์ นั่นเอง ฉะนั้นนั่นก็คือจากประสบการณ์ในอดีต และความจำเป็นในปัจจุบัน ที่ตามมาด้วยความคาดหวังต่ออนาคต โดยเฉพาะในข้อนี้ เป็นภาพของครอบครัวก็คือความมั่งคั่งในชนบท กับความมั่นคง ของเมือง ทำให้เห็นภาพของความสุขนั้นเป็นไงครับสมบูรณ์นั่นเอง เราไปดูในข้อที่สิบสี่ ได้บอกว่าซึ่งสัตว์ใช้ของข้าพเจ้ามีท้องมากมายไม่มีใครพังเข้ามาไม่มีออกไป และซึ่ง ไม่มีเสียงร้องทุกข์ในถนนหนทางของข้าพเจ้า ในบทนี้ชี้เห็นถึงที่ไหนไม่มีวัว ยุ้งฉางก็ว่างเปล่านั่นเอง เพราะว่าพืชผลมากมายก็ได้มาจากแรงวัว ซึ่งในสุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่สี่ ได้กล่าวว่าที่ไหนที่ไม่มีวัวผู้ที่นั่น ไม่มีข้าว แต่ พืชผลอุดมได้มาด้วยแรงวัว นั่นก็คือ เป็นการเล็งถึงการแต่งตั้งขึ้นไว้อย่างมั่นคง ก็คือบรรดาพวกผู้นำหัวหน้า ได้รับการสถาปนาปกป้องดูแล นั่นเอง ฉะนั้น ทางเดียว ที่ช่วยให้ชีวิตปลอดภัย จากปัญหา นั่นก็คือการแสวงหาพระเจ้า เชื่อวางใจในพระองค์เสมอ นั่นเอง ในข้อที่สิบห้าได้กล่าวถึง ชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้หลั่งลงมาถึงก็เป็นสุข ชนชาติซึ่งพระเจ้าของเขาคือ พระเยโฮวาก็เป็นสุข ฉะนั้นชนชาติที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าก็เป็นสุข และมีพระเจ้าอยู่ด้วย พระเยโฮวาก็เป็นสุข นั่นก็คือ ชนชาติที่เชื่อฟัง วางใจยำเกรงพระเยโฮวา ที่ได้พระพรก็เป็นสุข ในสดุดีบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สามได้บอกว่าท่านจะได้รับพระพรในเมืองท่านจะได้รับพระพรในทุ่งนา ฉะนั้น คำอวยพร ของพระเจ้า เหนือชีวิตผู้เชื่อนั้นสำคัญ เพราะพระพรเป็นของประทานจากพระเจ้า ทำให้การงานของเราสำเร็จ เกิดผล นั่นก็คือ พระเจ้า อยู่กับเราด้วย พระองค์ทรงประทานกำลังอำนาจและความช่วยเหลือ ให้เรา ฉะนั้นภารกิจที่พระเจ้าทรง กระทำภายในเราผ่านตัวเราก็เพื่อ ให้เกิดผลดีแก่เรานั่นเอง ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สิบสามได้กล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่าน ให้ท่านมีใจปรารถนาทั้งให้ ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ อาเมน สรุป ข้อคิดเตือนใจจากพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ข้อที่เก้าถึงสิบห้าตอนนี้บอกอะไร นั่นก็คือหนึ่ง เมื่อคนของพระเจ้าถูกโจมตีนั้น พวกเขาควรตระหนัก แล้วก็เตือนตนเองให้ระลึกถึงทุกสิ่งที่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก ได้ทรงกระทำ เพื่อเขาในอดีตทั้งๆที่พวกเขาไม่มีความสำคัญอะไรเลย สอง ได้บอกถึงพวกเขารู้ว่า ศาสตราวุธของพระองค์ก็คือความจริงแห่งข่าวประเสริฐ ที่ทรงทำลายความบาปผิดทั้งหลาย แม้แต่สภาวะการอันเลวร้ายที่สุด เป็นไงครับก็จะเกิดได้แต่ผลดีเท่านั้น ต่อมา สามเราทั้งหลายควรตระหนักถึงพระคุณความรัก อันมั่นคงของพระเจ้า และนมัสการสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงร้องและบทเพลงอันชื่นชมยินดี จากส่วนลึกด้วยจริงใจเสมอ การต่อมาพระองค์ทรงประทานชัยชนะแก่ผู้เชื่อผู้รับใช้ที่เชื่อวางใจซื่อสัตย์ยำเกรงพระองค์ ให้เติบโตเข้มแข็ง รอดพ้นจากศัตรูมากหลายนั่นเอง การที่ สี่ทรงประทานสิ่งจำเป็น คือความมั่งคั่งเต็มล้นบริบูรณ์ และความปลอดภัยเพื่อให้เห็นถึงภาพของความสุขนั้นสมบูรณ์จริงๆ การสุดท้ายนั่นก็คือเล็งถึง เมื่อได้พระพรจากพระเจ้าชีวิต ก็มีสันติสุข เพราะเป็นของประทานจากพระเจ้าเพื่อช่วยให้เกิดผลดี ในการงานสำเร็จ เพราะพระเจ้าอยู่ด้วยนั่นเอง ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงบริสุทธิ์ประเสริฐยิ่งข้าพระองค์ทั้งหลาย รักพระองค์ขอเชื่อฟัง วางใจยกย่องเทิดทูนสรรเสริญพระองค์ ด้วยบทเพลงแห่งความชื่นชมยินดี ขอยืนหยัดมั่นคงพึ่งพาพระองค์ ขอการทรงนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงครอบครองชีวิตของเราทั้งหลาย โดยกำลังและอำนาจที่ได้รับ นั้นซึ่งเป็นพระพร ช่วยก่อให้เกิด ผลดีทั้งนั้น ขอบพระคุณพระเจ้า ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ